บ้านใหม่ของเราที่ Interlaken
Interlaken
ผ้าห่ม มีเก้าอี้แบบนี้ตัวหนึ่งก็พอนั่งทำงานตรงนี้ได้ แล้วก็มีเก้าอี้ตัวนั้นอีกตัวหนึ่งก็เอามาวางตรงนี้ได้ มีโคมไฟอยู่แค่ดวงเดียว ข้างบนไม่มีไฟนะ อ๋อ ตรงนี้มีไฟนี่ตรงนี้มีไฟ
โคมไฟอันนี้
ฮะ
แค่แตะ
ฮะ แค่แตะ โอ้ บ้านนอกมากเลยเรา นี่เขามีช็อกโกแลตด้วยนะ ตั้งอันนึงเนี่ย
อ่าตั้งหนึ่งอันเฮ้ยสี่คือสี่อันที่
เออเนอะสี่คืนก็น่าจะให้สี่อันเนอะ
เฮ้ย แอร์เปล่าอ่ะทำไมปรับลงไม่ได้อ่ะ
ฮีเตอร์มั้ง
ครูมีเอาเอาเอายังไม่เปิด
คู power อ่ามีมีแอร์ด้วยดินี่ต้องกดตรงนี้หมด คูเห็นไหม
เอ๊ะ
เดี๋ยวแล้วมันต่อท่อไปไหนเนี่ย
เฮ้ยทำไมบ้านต่างๆไม่มี
อ๋อมันต่อท่อไปข้างใน เนี่ยมันต่อท่อไปไหนไม่รู้
โอ้โหท่อ ท่อ
คือว่ามันเป็นเครื่องทำความเย็นใช่ไหม พอมันเย็นปุ๊บเนี่ยมันจะมีพวกน้ำหยดเขาก็ต้องต่อท่อต่ออะไรมันมันเรื่องมากไง
อ๋อ
วิวข้างนอกเป็นแบบนี้ ห้องน้ำ
น้ำ อุ่นนะหรือเปล่า อุ่นช้าอุ่นช้าเหลือเกินแต่เริ่มอุ่นแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ใช่หน้าหนาว มีผ้าเช็ดเท้า แล้วก็ผ้าเช็ดหน้าสองผืน น้ำไหลโอเค มีสบู่สองก้อน
มีส้วม แรงมาก
มีกระดาษ มีผ้าเช็ดตัวแต่ไม่มีเครื่องเป่าผม
บ้านเก่ากดไม่ลง อืม
อยู่ในนี้ไหม ทีวีไม่ต้องมีหรอก
โรงแรมส่วนใหญ่จะไม่มีเครื่องเป่าผมอยู่แล้วคงใจจะกลัวหาย
อ๋อ อ๋อ ใช่ แล้วก็กาต้มน้ำ
โรงแรมนี้ มีโต๊ะแต่เก้าอี้ทำงานตัวเดียว
แก้วมีทำไมตั้งสี่อัน
เก็บน้ำรองน้ำที่ไหนอ๋อรอง
ในส้วมไง
<laughs> น้ำในส้วม
<laughs> มีเก้าอี้นั่งตุงนั่งคนหนึ่ง แล้วก็เอาเก้าอี้อันนั้นมาวางอีกคนหนึ่ง วินั่งใกล้กันเกินจังเลย
ก็นั่งในมุมเอาของพวกนี้ ไปวางไว้ที่อื่น
อืม อ่ะบอกราคาได้สักทีเหอะ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งตกใจนะ บังเอิญว่ามาหน้าร้อนด้วย แก้ตัวแต่ละ <laughs> มาหน้านี่คือที่ที่ถูกที่สุดในตอนที่หาแล้วนะ หน้าร้อนปลายเดือนกรกฎาคม สี่พันสี่ร้อย สี่สิบ ต่อคืน อยู่สี่คืน
เราอยู่สิ
ซัดไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าบาท